สวัสดีครับพี่เอกอีซูซุบ้านเก่านะครับวันนี้ก็พี่เอกมาปล่อยรถลูกค้าอีกคันหนึ่งนะครับก็เพิ่งได้รถนะครับ วันนี้เป็น Cab Four นะครับ หนึ่งจุดเก้า LDA ตัวยอดนิยมนะครับคันนี้ก็ อย่างที่เห็นเลยก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับเรามาดูภายนอกก่อนนะครับด้านหน้าเนี่ยกรอบป้ายไทเทสวยงามมากนี่ นี่พี่เอกแถมให้นะแล้วก็ แม็กชั่วโมงนี้ คงไม่มีใครฮิตไปกว่า เอ็น ไฟว์ อีกแล้วนะครับ งาน เอ็ม เค นะครับเม้งการยางนะครับ นี่นะสุดยอดสวยงามนะครับ แล้วก็ภายในคันนี้นี่ บอกได้เลยว่า อ่ะจัดเต็ม Defi Set นะครับชุดนี้นี่ สวยงามมากนะครับมาพร้อมกับวัดบูธนะครับหน้าคาร์บอน ขาไทเทสวยงามทีเดียวลงตัวมากๆนะครับสำหรับ ไอเทมของรถซิ่งยังไงก็ต้องมีอยู่ในโปรนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเลย ท่อ อ่า ปลายไดนะครับ ตัวนี้นี่ให้เสียงไพเราะนุ่มนวลมากนะครับกันชนหลังลูกค้าบอกพี่เอกถอดให้ถอดให้ผมหน่อยโอเคพี่เอกจัดให้นะครับ ลูกค้าชอบสไตล์ซิ่งๆเนาะ คันนี้สเปคก็โหลดหน้าสองหลังสามนะครับอ่าเราไม่ได้มีการดัดแปลงแหนบใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยใช้โปรอยู่ตอนนี้นะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทออกรถได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าเคสนี้อายุงานเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นนะครับก็เซ็นคนเดียวผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะออกรถนะครับอายุงานน้อยนะครับหรือว่าไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีประกันสังคมหรืออะไรก็ตามทุกอาชีพพ่อค้าแม่ค้าอยากออกรถทักหาพี่เอกได้นะครับ ก็ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เก้า เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเอกอีซูซุบ้านเก่านะครับ ออกง่ายทุกอาชีพนะครับออกไม่ยากเลยนะครับติดปัญหาตรงไหนทักมาได้นะครับในเพจเลยนะครับ เพจเอกอีซูซุบ้านเก่าตัวแบบชื่อแบบตรงๆเลยตรงตัวเลยเอกแล้ววรรคอีซูซุบ้านเก่านะครับ ทักเข้ามาได้เลยหรือจะโทรมาก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่แจ้งข้างต้นแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ รีวิวเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ